ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง วัคซีนคืออาวุธสำคัญในการช่วยลดความรุนแรงจากการติดเชื้อ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เพื่อคืนชีวิตที่ปกติให้กับคนไทย และเป็นพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยให้กลับมาเป็นปกติได้โดยเร็ว ให้สามารถเปิดประตูรับนักท่องเที่ยว เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่เคยหยุดชะงักให้เดินหน้า กลุ่มธุรกิจ ผู้ประกอบการ ร้านค้าต่างๆ กลับมาค้าขายได้อีกครั้ง หากประชาชนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง นับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคม ป้องกันการเกิดอาการ ลดการแพร่ระบาด การแพร่กระจายเชื้อ ลดอัตราตายจากการติดเชื้อ เป็นอาวุธที่ทรงพลังอานุภาพในการต่อสู้กับภาวะวิกฤต ควบคู่อาวุธที่ปฏิบัติประจำ คือการใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง และวัดอุณหภูมิ ดังนั้นเพื่อไปสู่เป้าหมายในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นจริง รัฐบาลจึงได้ประกาศให้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อให้ทุกฝ่ายมุ่งหน้าด้วยเป้าหมายเดียวกัน และพร้อมดำเนินการอย่างเต็มที่ ปัจจุบันจึงมีการรณรงค์เชิญชวนคนไทยมาฉีดวัคซีน และลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หลากหลายช่องทาง และเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการได้รับวัคซีนนั้น กลไกสามหมอจึงเป็นอีกหนึ่งพลังที่พร้อมสร้างความเชื่อมั่นด้วยความรู้ที่ถูกต้องเพื่อให้การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สามารถสำเร็จลุล่วงได้โดยเร็วที่สุด นโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัวสามคน ของกระทรวงสาธารณสุข เป็นของขวัญของคนไทยที่ช่วยยกระดับระบบสุขภาพปฐมภูมิให้เข้มแข็ง ให้ประชาชนมีที่ปรึกษา คอยดูแลสุขภาพจากการมีหมอสามคน โดยทุกๆครอบครัวจะมีหมอสามคน ที่ทำงานเป็นทีม คอยมอบความรู้และคำแนะนำด้านสุขภาพในการดูแลของตัวเองและคนใกล้ชิด ทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤตอย่างสถานการณ์โควิด สิบเก้า นับว่ากลไกสามหมอนี้คือหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้ประชาชนได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างทั่วถึงโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สำหรับขั้นตอนหลักในการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แบ่งออกเป็นขั้นเตรียมการ อสม หมอคนที่หนึ่ง ทำหน้าที่สำรวจจำนวนประชากรกลุ่มเสี่ยง ทั้งผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัวในเจ็ดกลุ่มเสี่ยง และผู้ป่วยติดเตียง โดยตรวจสอบและยืนยันจนได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน เพื่อนำมาตั้งเป้าหมายในการฉีดวัคซีน และวางแผนร่วมกับหมอคนที่สอง และหมอคนที่สาม ขั้นตอนต่อมา คือการสร้างความรู้และความเข้าใจ เชิญชวนลงทะเบียน และติดตามให้ประชาชนเข้าถึงการรับวัคซีน โดยอสม หมอคนที่หนึ่ง จะปฏิบัติหน้าที่ในชุมชน ไม่ว่าจะเดินเท้า ขี่มอเตอร์ไซค์ เพื่อออกไปเคาะประตูบ้าน สร้างการสื่อสาร ทำความเข้าใจกับประชาชน สร้างความมั่นใจและคลายข้อสงสัยต่างๆ รวมทั้งวิธีการปฏิบัติตัว และวิธีการสังเกตอาการที่ไม่พึงประสงค์หลังการได้รับวัคซีน นอกจากให้ความรู้ อสม ยังเป็นผู้คอยแนะนำ อธิบาย และช่วยเหลือ ในการลงทะเบียนฉีดวัคซีนในช่องทางต่างๆ ตามที่ประชาชนสะดวก เช่น แอปพลิเคชันหมอพร้อม แอปพลิเคชันของจังหวัด หรือแบบฟอร์มกระดาษ เพื่ออุดช่องว่าง ไม่ให้มีใครตกหล่น รวมทั้งประสานงานกับผู้นำชุมชน และเครือข่ายตำบล จัดการคุณภาพชีวิต คอยประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และข้อมูลใหม่ๆ ให้ประชาชนทราบเสมอ ขั้นตอนต่อมาคือการฉีดวัคซีน โดยหมอคนที่สามจะเป็นผู้วางแผนฉีดวัคซีน โดยจะแจ้งกลุ่มเป้าหมายให้มารับวัคซีนตามวันเวลาสถานที่ที่กำหนด โดยมีหมอคนที่สองและหมอคนที่หนึ่งช่วยคัดกรองเบื้องต้น รวมทั้งคอยติดตามให้กลุ่มเป้าหมายมารับการฉีดให้ได้มากที่สุด ขั้นติดตามหลังได้รับวัคซีน อสม จะคอยติดตามอาการหลังฉีด จะมีการเก็บข้อมูลในการประเมินผลข้างเคียง เพื่อรายงานหมอคนที่สองและหมอคนที่สามต่อไป สำหรับกลุ่มเปราะบาง นอกจากเรื่องวัคซีน อสม และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จะแจ้งพิกัดที่อยู่กลุ่มเปราะบาง ในแอปพลิเคชันพ้นภัย เพื่อให้เกิดการดูแลชีวิต ความเป็นอยู่ถึงที่บ้าน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี แม้จะอยู่ในช่วงวิกฤต การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งช่วยเหลือในการจัดระบบการดูแลแบบ New Normal เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุด การที่ประชาชนมีหมอสามคนประจำครอบครัวทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพ เกิดการดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องมากขึ้น มีความมั่นคงด้านสุขภาพ โดยมีช่องทางให้คำปรึกษา และมีปัญญาปฏิบัติในการดูแลสุขภาพ และคุณภาพชีวิตแม้ในวิกฤตโควิด สิบเก้า และวัคซีนเปรียบเสมือนแสงสว่างที่จะนำพาเราออกจากวิกฤตในครั้งนี้ โดยกลไกสามหมอ เป็นอีกฟันเฟืองสำคัญที่ลงไปทำงานขับเคลื่อนถึงในระดับครอบครัวและชุมชน เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน ให้สังคมคืนกลับมาสู่สภาวะปกติในทุกๆด้าน ให้การได้ฉีดวัคซีนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ให้ทั่วถึงทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา และเป็นระบบ นี่คือภารกิจร่วมกันในการพิชิตโควิด สิบเก้า เพื่อไปสู่เป้าหมายในการกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งให้กับสังคม เกิดเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ เราทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เดินหน้าอย่างยั่งยืน ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจ และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทยทั้งประเทศ